เอ้ย มือนี่ขอจมเด้อว่าโตจีนอย่างมาแสบคักแสบเนี่ยเถอะเลี้ยฮอดจานฮอดถ้วย จังสีเนาะเขาว่าบุญวาสนาบุญยิ่งใหญ่มือนี่งานอุปสมบทนะครับผมมือนี่ขออนุโมทนาบุญกับนาคทั้งสองท่านด้วยมาเด้อขึ้นมาเด้อเจ้าภพเจ้าภาพอยู่ทางใดเด้อ จะมาจัดงานอลังการงานสร้างแท้กราบนมัสการว่าที่พระคุณเจ้านะครับ ขอเสียงปรบมือกับเจ้าภาพเนี่ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอ้ยมาเหลี่ยมดีแต่หัวกระไดเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ทางเจ้าภาพพบปะพี่น้องก่อนก็ข่อยบ่ต้องห่วงข่อยเว้าฮอดตีสามบ่ละมื้อนี่
ครับผมนาคปอณัฐนนท์มหงคำนะครับ เป็นเกียรติมากๆนะครับ ที่ทุกคนได้มาร่วมงานอุปสมบทกับนาคปอกับนาคมาร์คในครั้งนี้ ไม่มีอะไรอยากจะบอกครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับมื้ออื่นเขาวัดติครับนาคมื้ออื่นเศร้านี่บ่ เออขอให้เขาไปอยู่ในถ้ำกินอยู่ในศีลกินอยู่ในถ้ำเด้อหิวเขาวแรงกะอดเอาเด้อ คันบ่ได้กะส่งเมสเสจมาสี่ร้อยไปส่งให้ดอก สู้มือนี่มันทำมาทำโมสองพันยี่สิบห้าแล้วล่ะแล้วตัดซ้อยยัดยังก็กินได้อยู่ดอกขอบพระคุณครับขอให้เจ้าภาพลำรวยอยู่ดีมีแห้งอีพออีแม่เจ้าภาพเฮาทั้งนาคทั้งสองท่านนำขออนุโมทนาบุญครับผมสวดสวดให้แน่ จังสันเร็วเพิ่นกับบวชไปแล้วได้แต่ว่าข่อยกับบ้านได้บวชอยู่ปีนี้ยี่สิบห้าปีคือกันครับพี่น้องเดือนนานี่วันที่สิบสองมิถุนายนครบรอบอายุยี่สิบห้าขวบยี่สิบห้าปีลูกสองคนแม่เด้าเล่นเด้าหัวได้สองคนเออมาสิเด้าไปเด้ามาก็ได้สองคนซ้ำคนที่สามบ่เอาแล้วเพราะว่าเลี้ยงสองคนให้มันใหญ่ก่อนเป็นจังไดแม่ตัวจริงมันคืออยู่ในกล่องโทรศัพท์บ่ โอ้ลบเดี๋ยวเงินก่อน ทักทายทางทีมงานเจ้าภาพเด้อเออทางทีมงานหมู่เจ้าภาพหมู่หน้ากระได ให้สายแน่นอย่าจองนะแม่เด้อมันบ่คือผลงานเพลงขอบพระคุณนะครับผมเอาแม่เดมา สิบบาทถ้าบาทกระเดมาโลดขอบพระคุณที่มากินมาท่านน้ำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะครับผมมือนี้คนหลายหลายเพราะว่างานฟรีนะครับผม พอผู้ใหญ่พอผู้ใหญ่แม่คือเมากับบ้านก็เมี่ยงเขาเถียกินเราขี้กายอย่าง ยืนกับพ่อเทียงเอิ้นซื้อเขากับพ่อถือผู้ใหญ่บ้านฮอลแลนด์พะนะเอ้ย ติดตามตลอดนะผู้ใหญ่บ้านฮอลแลนด์สวีเดนบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเขาป้าเขาดงเฮา เออ จังสันละพี่น้องขันฟังนักร้องเสียงดีฟังนักร้องค่ายโตเกียวเด้อข่อยมาแนะนำผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมอันนี้ก็เป็นวงดนตรี